กากมันนะครับอาหารหมูลดต้นทุนนะครับ ได้ดีมากเลยนะครับนี่นะ เอา ไม่อยากได้อันนี้8 ตันเลยไปอย่างจังน้อยไปเองว่า
นั่นก็ได้ครับ
เอาแค่อันเดียวเขาไม่ได้บอก
ว่า
แปลง
ไม่เจ้ากันว่าคือกัน
โอ้
แต่รถรอดคิวเลย
โอ้ เจ๊เดียวเขาไว้
แต่ว่าคือเก่าคือเก่าได้อยู่
มันให้งัวเลยบ่ มันให้งัวเลยบ่
เขาไปมักก็ได้คือเก่า
โอ้ เอานี่เลยบ่เลยแค่น้อยเดียวเลยบ่
ก็ได้ครับ
ขาดเลยนะครับขาดหมดทุกที่
ว่าล่างไหนว่า
โอ้
ล่างว่า
เปลือกรางนี่ขาดหมดเลยนะครับ หน้าแล้งนี่ ถือว่าอาหารลดต้นทุนวัวหมูนี่ขาดทุกคนเลย ใครเข้ามาก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยครับเผื่อ แลกเปลี่ยนแนวความรู้กันเนาะเอาไป พัฒนาในอาชีพการงานของแต่ละคนเนาะของเราก็เป็นตัวนี้นะครับ เอาไปหมักเนาะเพื่อที่จะเป็นอาหารลดต้นทุนให้กับ หมูวัวในฟาร์มนะครับ ให้มันได้9 ตันพอ นะครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นอาหารลดต้นทุนเนาะที่จะเอาไป หมัก เป็นอาหารหมูนะครับ การเลี้ยงหมูถ้าไม่มีมันหมักเลยของผมขาดทุน เยอะนะครับขาดทุนเยอะมากหมูตอนนี้แต่ถ้าเกิดมีมันหมักอาจจะมีกำไรก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ เข้าไป อาหารลดต้นทุนได้ชั้นยอดเลยนะครับ โอเคแล้วไปแล้วทุกท่าน